สวัสดีครับ พบกับนัทนะครับ Isuzu Truck for Sale นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ Isuzu King ยนต์สาขาสามแยกปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้มีรถมาจากทาง ตีเพชร Isuzu นะครับ1คันนะครับ เป็นรถหัวเก๋งชัสซีนะครับ เป็น 6 ล้อนะฮะNPR 150 แรงม้านะครับ เดี๋ยววันนี้พาไปชมรถแบบที่ไม่มีตัวถังนะครับ ไปดู ลักษณะกายภาพของหัวเก๋งนะครับ แล้วก็ชัสซีแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ โอเค เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ก็เริ่มต้นจากด้านหน้านะครับ ลักษณะด้านหน้าหัวเก๋งนะครับ สไตล์รถบรรทุก Isuzu รุ่นใหม่ล่าสุดปัจจุบันนะครับ รถตระกูล ELF เริ่มต้นตั้งแต่ 104 แรงม้าในรุ่นของ NLR นะครับ ไล่ไปเป็น NLR 130 แรงม้านะครับ แล้วก็ขึ้นมาเป็น 6 ล้อเล็กนะครับ NMR 130 แรงม้า ต่อจาก NMR ก็จะเป็น 6 ล้อกลางขยับไซส์ขึ้นมานะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ชื่อ NPR นะครับ 150 แรงม้า แล้วก็ต่อจาก NPR นะครับ ก็จะเป็น NQR 175 แรงม้านะครับ ก็จะเป็นรถในซีรีส์ N Series นะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าตระกูล ELF นะฮะ สำหรับคันนี้นะครับก็จะเป็น 6 ล้อกลางนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ 5,193 ซีซีให้กำลังแรงม้าที่ 150 แรงม้า มาตรฐานไอเสียยูโร 3 นะครับ คันนี้ก็ ให้ล้อ เป็นกระทะขอบ 16 นิ้ว ยาง Bridgestone R210 นะครับ ขนาดยาง 7.50 เป็นยางเรเดียนแบบมียางในนะครับ ด้านหลังหัวเก๋งนะครับ จะประมาณนี้นะครับ เกียร์นะครับ ไล่มาที่เพลากลางนะครับ เฟืองท้ายนะครับ สำหรับรถตระกูล ELF ก็จะมีโช้คอัพหลังนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นที่แขวนยางอะไหล่ แล้วก็ปลายชัสซีนะครับเดี๋ยวไปดูด้านข้างกันบ้างครับว่าชัสซีเป็นลักษณะแบบไหน6ล้อกลาง NPR 150 แรงม้านะครับ ก็จะมีการเจาะรูที่ชัสซีนะครับ เพื่อให้สะดวกต่อการ ยึดตัวถังนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ต้องการให้มีการเชื่อมหรือออกลงไปที่ตัวชัสซีนะครับก็จะใช้ เขาเรียกว่า วางตัวถังแล้วก็ใช้รัดสาแหลก นะครับ หรือว่าใช้ร้อยน็อตนะครับเพื่อยึดจับ ไม่ให้ ตัวถัง กับตัวชัสซีเคลื่อนออกจากกันได้นะครับ เพื่อทำให้ ตัวชัสซีเหล็กชัสซีนั้นไม่เสียคุณสมบัติ สำหรับ 6 ล้อกลาง NPR 150 แรงม้าเนี่ยนะครับ ให้ระบบเบรกมาเป็น สุญญากาศนะครับหม้อลมเบรกสุญญากาศ ยังไม่ใช่ระบบเบรกแบบลมดันน้ำมันหรือว่าที่มีถังเก็บลมนะครับหรือว่าเรียกว่าเบรกจิฟฟี่นะครับสำหรับ ระบบเบรกจิฟฟี่ก็จะมีอยู่ใน รถ 6 ล้อกลางของ Isuzu ในรุ่น FRR 190 แรงม้าและ 210 แรงม้า สำหรับรถ รุ่นนี้นะครับก็ นำไปใช้งานต่อตัวถังได้หลากหลายสไตล์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระบะบรรทุกไม่ว่าจะเป็นตู้บรรทุก นะครับ หรือว่ารถน้ำมันรถเล่ ก็ใช้งานได้หลากหลาย รูปแบบนะครับ น้ำหนักบรรทุกสำหรับรุ่นนี้ที่เหมาะสมก็จะอยู่ราวๆสัก 5-7 ตันนะครับ อันนี้คือน้ำหนักที่ใช้งานได้ สบายๆกับรถนะครับไม่โอเวอร์โหลดจนเกินไปนะครับ สำหรับ ลูกค้าที่นำไปใช้บรรทุกในระดับ 10 ตันบวกลบนะครับ ถ้าเป็น 6 ล้อก็แนะนำให้ขยับขึ้นไปนะครับเป็นไปเล่นรุ่น FRR นะครับ 190 หรือ 210 แรงม้า ตัวนั้นระบบเบรกก็จะดีกว่า แล้วก็ล้อและยางมีขนาดใหญ่กว่านะครับ ก็เหมาะกับการบรรทุกหนัก ในระดับ 10 ตันนะครับ ท่านที่สนใจรถบรรทุก Isuzu นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวถังแบบไหนนะครับ ไปใช้งานลักษณะไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ยินดีแนะนำให้ข้อมูลเสนอราคานะครับ ก็เรามีบริการรับจองออนไลน์นะครับ ไฟแนนซ์ไป เซ็นสัญญาถึงบ้านนะครับ แล้วก็ ส่งมอบรถให้ฟรีถึงบ้านนะครับ สะดวกรวดเร็วนะครับ ปลอดภัย สามารถติดต่อกับทาง เซลล์นัดได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0895220077 นะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นรถอะไรต่อตัวถังแบบไหนนะครับ ก็ อย่าลืมกด ติดตามนะครับ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับท่านที่สนใจ รถบรรทุก Isuzu รุ่นใหม่นะครับ ตัวถังในหลากหลายรูปแบบ ซึ่งอาจจะตรงกับความต้องการของท่าน นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ